มาดูผลกระทบแบบเรื้อรังกันต่อนะคะน้องๆ ผล กระทบ แบบ เรื้อรังนะคะ โอเคนะ อ่ะมาดูต่อระบบสืบพันธุ์ลูกนะ ถ้าระบบสืบพันธุ์ก็อาจทำให้เป็นหมันนะคะน้องๆ อาจ ทำให้ เป็นหมัน นะคะ และความผิดปกติ บางอย่าง นะคะ ความผิดปกติบางอย่าง อาจถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานได้ อาจ ถ่ายทอด ไปสู่ ลูกหลานได้ โอ้โห อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ต่อมาผลกระทบต่อผิวหนังของเรานะคะ ผิวหนังของเรา ก็เกิดการอักเสบลูกนะ เกิดการอักเสบ เกิด การ อักเสบ และมีโอกาส นะคะ และ มี โอกาส ที่จะเกิดมะเร็งผิวหนังได้นะคะ มะเร็ง ผิวหนังได้ โอ้ นะคะ ต่อมาไขกระดูกนะคะ ไขกระดูกก็จะถูกทำลายลูก ถูกทำลาย มีการสร้างเม็ดเลือดแดงลดลง เพราะว่าไขกระดูกเป็นส่วนที่สร้างเม็ดเลือดแดงนะลูก มีการสร้าง เม็ดเลือดแดง ลดลง และอาจก่อให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือด และอาจก่อให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วย นะคะและอาจก่อให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือรายละเอียดนะคะ ย่อยๆของแต่ละ อวัยวะแต่ละระบบนะคะ ที่มีผลกระทบเรื้อรัง ถ้าหากว่าเราเจอ แบบเป็นระยะเวลานานนะคะ เอาต่อมานะคะน้องๆ มาดูปริมาณรังสีบ้างนะคะ ปริมาณรังสีที่ถ้าหากน้องๆนะคะ ได้ รับแบบกระทันหันนะคะ กระทันหัน อันนี้แบบผลกระทบแบบกระทันหันนะ กระทันหัน เอ่อกระทัน กระทันหันแบบ หมายความว่าไงลูกกระทันหันแบบ เออ แบบ แบบฉับพลัน เฉียบพลันนะลูกนะ เขาเรียกว่าแบบเฉียบพลันแล้วกัน พี่แมวแบบกระทันหันแล้วกัน พี่เขียนว่าเป็นแบบเฉียบพลันแล้วกัน เฉียบพลัน แบบผลกระทบแบบเฉียบพลัน กระทบ แบบอะไรลูก เฉียบอะไรลูก เฉียบพลัน อืม กระทบแบบเฉียบพลันนะคะลูกนะ ตั้งแต่เราไล่ตั้งแต่ปริมาณที่โดนน้อยๆไปก่อนนะลูกนะ โดนน้อยๆก็คือถ้าเกิดเป็น สองร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นไงลูก ไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆนะ ไม่มีอาการแสดงผิดปกตินะคะ ไม่แสดง อาการ ผิด ปกติ ใดๆนะคะ อ้าว ต่อมาถ้าเกิด ห้าร้อย แล้วลูกนะ เซลล์เม็ดเลือดขาวลดลงเล็กน้อยลูกนะ เซลล์ เม็ด เลือดขาว ลดลง เล็กน้อยนะคะ โอเคนะ ต่อมาถ้า หนึ่งพัน เลยแล้วลูก หนึ่งพัน ก็เริ่มมีการอ่อนเพลียแล้วลูกนะ อ่อนเพลียขึ้นไส้อาเจียนมาแล้ว อ่อนเพลีย อ่อนเพลีย นะคะ คลื่นไส้ อาเจียน และเซลล์เม็ดเลือดขาวลดลงมาก อ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนและเซลล์เม็ดเลือดขาวลดลงมากเลย นะ ถ้าถึง สามพัน เมื่อไหร่ก็คลื่นไส้อาเจียนบวกท้องเสียมาด้วยลูก มีไข้ เม็ดเลือดขาวลดลงมาก ลงมาก เบื่ออาหาร ตัวซีด โอ้ ตัวซีดด้วยนะลูกนะ คอแห้ง นะคะผมร่วง โอ้โห อืม และอาจเสียชีวิตภายใน สามถึงหก สัปดาห์ และ อาจ เสีย ชีวิต ภายใน สามถึงหก สัปดาห์ นะคะ เออ ต่อมา ถ้า เจอไป หกพัน แล้วลูก คลื่นไส้อาเจียนท้องร่วง เออ ภายใน คลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วง ภายในอะไรเท่านั้นเลย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง นะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ผมร่วง คออักเสบ โอ้โห คออักเสบ อาจเสียชีวิตภายใน สองถึงหก สัปดาห์ จะน้อยลงมาหน่อยระยะเวลา อาจเสีย ชีวิต ภายใน สองถึงหก สัปดาห์ เออ นะ ถ้า หนึ่งหมื่นละลูก ถ้า หนึ่งหมื่นล่ะ เออ ถ้า หนึ่งหมื่น ก็จะเป็นไงลูก คลื่นไส้อาเจียนทันที คลื่นไส้ อา เจียน ทันที เม็ดเลือดขาวลดลงอย่างรวดเร็ว เม็ด เลือดขาว ลดลง อย่างรวดเร็ว ลูกนะ อย่างรวดเร็ว ผมร่วง มีไข้ โอ้โห เป็นไงลูก อาจเสียชีวิต ชีวิตภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ เออ ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์เลย นะคะ ก็คือเร็วระยะเร็วขึ้นมาหน่อยนะ อืม จากไม่มีอาการใดๆเลยจนกระทั่งเสียชีวิตอาจจะเสียชีวิตทันทีเลยหรือภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ ลูกนะ อ้าวต่อมานะคะลูกต่อมา สารประกอบ เออนะ สารประกอบอันนี้เราลงรายละเอียดกันนะคะลูกนะ ธาตุก็จบไปแล้วนะคะ เราเรียนต่างๆมามากมาย ตอนนี้เรามาขึ้นในส่วนของสารประกอบนะลูกนะ หรือว่า compound นะลูกนะ สารประกอบคืออะไร เรามารู้จักกันโดย ละเอียดนะลูกเนาะ โดยละเอียดคือสารที่เกิดการรวมตัวกัน สาร ที่ เกิด การ รวม ตัวกัน ของธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ของธาตุ ตั้งแต่ สองชนิด ขึ้นไป มาทำปฏิกิริยาเคมีกันลูก ปฏิกิริยา เคมีกัน ด้วยสัดส่วนที่แน่นอนลูกด้วยสัดส่วนที่แน่นอน ที่แน่นอน กลายเป็นสารชนิดใหม่ กลายเป็นสารชนิดใหม่ มีสมบัติแตกต่างไปจากธาตุ มีสมบัติ แตก ต่าง ไปจากธาตุ ที่เป็นองค์ประกอบเดิมลูก ที่เป็น องค์ ประกอบเดิม เช่น เช่น น้ำ นะคะลูก ก็คือ เอช ทู อะไรลูก เอช ทู โอ นะ เช่นน้ำก็คือ เอช ทู โอ เนี่ย นะคะ น้ำสมบัติมันจะเป็นไงลูกนะ ไว้ดื่ม ดื่ม ดื่ม ดื่มได้ใช่ไหมลูก ดื่มกินได้ใช่ไหมลูกนะ ดื่มกินได้ เห็นไหมเนี่ยสีฟ้าไม่ค่อยเห็นเนาะ อุ้ยอุ้ย สีฟ้าไม่ค่อยเห็นใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ เอาสีอื่น อืม คุณสมบัติก็คือดื่มกินได้ใช่ไหมลูก เป็นของเหลว เป็นของเหลว ซึ่งเกิดจากการรวมตัว ซึ่งเกิดจากการ รวมตัวกันของอะไรลูก นะ แก๊สไฮโดรเจน โด แก๊สไฮโดรเจนก็คือตัวนี้ นะคะ โอ้ย ตัวนี้ และแก๊ส ออกซิเจน เออ ซึ่งแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมีสมบัติ อืม มีสมบัติ ในการ ช่วยให้ ติดไฟ นะ ส่วนแก๊สออกซิเจนมีสมบัติ ช่วย ให้ไฟ ติดลูกช่วยให้ไฟติด นะเออเนี่ยนะคือตอนที่เขาเป็นน้ำอยู่เนี่ยเออตอนที่เขาเป็นแก๊สไฮโดรเจนอยู่เนี่ยมีสถานะเป็นแก๊สด้วยนะเออนะ เออทีนี้พอ เขารวมตัวกันอย่างแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมมีสมบัตินะช่วยให้ติดไฟ นะคะแล้วแก๊ส ออกซิเจนมีสมบัติในการช่วยให้ไฟติดแต่พอมารวมกันปุ๊บกลายเป็นน้ำก็มีคุณสมบัติ เอ่อเป็นของเหลวแล้วก็ นำมาดื่มกินด้วยนะเออ อย่างเงี้ยก็คือสมบัติแตกต่างไปจากอะไรลูกนะแบบเดิมเลยนะคะแบบเดิมเลย นะอย่างเช่นเกลืออย่างเงี้ยนะเกิดจากอะไรลูกเกิดจากอะไรเกลือโซเดียมกับคลอไรด์โซเดียมเนี่ย เป็นของอะไรลูกเป็นของแข็งเป็นโลหะนะเออ แล้วก็ คลอไรด์ก็คือเป็นอะไรลูกเป็นอะโลหะโอเคไหมลูกเออ แล้วพอมารวมตัวกันก็กลายเป็นสารที่ รับประทานได้ใช่ไหมเออเป็นเกลือที่อยู่ในบ้านของเราสามารถรับประทานได้ไหมได้นะคะได้เออแบบเนี้ยนะอย่างเช่นน้ำหนูดูนะน้ำ อ่ะมาตรงดูตรงนี้นิดนึงนะลูกน้ำ อ่าอันนี้เขาเรียกว่า valence electron นะลูกนะขอแทรกนิดนึงนะลูก ตรงนี้อิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยเขาเรียกว่า valence electron นะก็คือตัวเนี้ยก็คือวงเล็บอิเล็กตรอนวงนอกสุด นะคะ เวเลนซ์อิเล็กตรอนของไฮโดรเจนก็จะมีหนึ่งแสดงว่าในที่นี้เอ่อก็อาจจะอยู่ หมู่หนึ่งก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วการรวมตัวของน้ำก็เกิดจากหมู่เจ็ดใช่ไหมคะลูกนะไฮโดรเจนจะอยู่หมู่เจ็ดหมู่หนึ่งก็ได้พี่เคยพูดแล้วนะเวเลนซ์อิเล็กตรอนของออกซิเจนมีกี่ตัว หนึ่ง สองอิเล็กตรอนวงนอกสุดนะสาม สี่ ห้า หก แสดงว่าออกซิเจนเนี่ยอยู่หมู่หก แสดงว่า ออกซิเจนเนี่ยอยู่หมู่หกเพราะ มี valence อิเล็กตรอน หรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับหก โอเคนะเออนะ ทีนี้นะหนูดูสิหนูดูธาตุตรงนี้นะคะลูก ตรงนี้ลูกมีไฮโดรเจนสองตัว เพราะว่าไฮโดรเจนห้อยสอง ตรงนี้ก็มีไฮโดรเจนสองตัว ไฮโดรเจนสองตัว โอเคไหม เออ อ่า เออ ไอสีที่เป็นตุ่มๆเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนนะลูกนะ ที่เป็นสีเขียว สีส้ม สีน้ำเงินนะคะ ถือว่าเป็นอิเล็กตรอนนะ เขาเขาวาดว่าคืออิเล็กตรอน แล้วเส้นสีเหลืองๆที่เป็นวงกลมเนี่ยคือระดับพลังงานนะลูกนะ ระดับพลังงาน อิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอน ไฮโดรเจนสองตัวกับออกซิเจนหนึ่งตัว ก็คือออกซิเจนตัวนี้หนึ่งตัวนะคะ มารวมตัวกันก็จะกลายเป็น H มี H สองตัวก็ เอช ทู แล้วก็ O อันนี้ก็คือกลายเป็นน้ำทันทีเลย ก็คือ เอช ทู โอ มี H สองตัวแล้วก็ O ตัวหนึ่งนะคะ เขาเวลามารวมตัวกันเนี่ย เขาต้องทำให้มันเป็นไงลูก เสถียรที่สุดนะคะ ต้องทำให้เสถียรที่สุด คำว่าเสถียรก็คือเป็นการอะไรลูก เสถียรที่สุดก็คือ เสถียรที่สุดก็คือ ไม่ไม่ค่อยเกิดปฏิกิริยาและชอบนะลูกนะ อยู่นิ่งๆเหมือนหมู่แปด เสถียรที่สุดก็คือจะมีเอ่อ เวเลนซ์อิเล็กตรอน หรือว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยเท่ากับธาตุหมู่แปด ก็คือไม่เท่ากับสองก็เท่ากับแปด อ่ะหนูดูนะ ออกซิเจน อ่า มีอิเล็กตรอนกี่ตัว อ่ะช่วยพี่นับสิ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมลูกนะ ส่วนออกซิเจนก็มีสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คนละสองตัว ก็ถือว่าจัดเหมือนธาตุหมู่แปด ออกซิเจนก็มีแปดตัว อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าธาตุที่เสถียรลูกนะ ธาตุที่เสถียรคือนะ เกิดปฏิกิริยาแล้วก็นะ จะเป็นสารอื่นได้ยากแหละ เพราะตัว เพราะตัวเองเสถียร อืม อ่า เดี๋ยวดอกจันไปหน่อย การดูหมู่ให้ดูอิเล็กตรอนวงนอกสุด เออ การดูหมู่ว่าอยู่หมู่ไหนเนี่ย ให้ดูอิเล็กตรอนวงนอกสุด นะคะ ให้ดูอิเล็กตรอนวงนอกสุดนะคะ ให้ดูอิเล็กตรอนวงนอกสุด เออ ได้ไหมลูก ได้นะ เออ โอเค ไปกันต่อนะคะลูก ต่อมามาดูสารผสมหรือว่า mixture นะ คืออะไร สารผสมก็คือเกิดจากสารบริสุทธิ์ลูก ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป มาผสมกัน ในอัตราส่วนที่ไม่คงที่ลูก ในอัตราส่วนที่ไม่คงที่ เมื่อกี้ถ้าเป็นอะไรลูกสารประกอบอัตราส่วนจะคงที่นะ แต่สารบริสุทธิ์นะ เออสองชนิดขึ้นไปนะคะ อัตราส่วนไม่คงที่นะคะลูกอัตราส่วนไม่คงที่จะถึงถึงเรียกว่าสารผสมนะลูกนะ และไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีลูกนะคะ และไม่เกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งสารแต่ละชนิดนั้นน่ะนะยังคงแสดงคุณสมบัติของสารเดิมอยู่ แต่สารผสมที่เกิดใหม่จะมีสมบัติไม่คงที่ขึ้นอยู่กับอะไรลูก ปริมาณของสารลูกนะ ขึ้นอยู่กับปริมาณของสารบริสุทธิ์ที่นำมาผสมกัน อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะ เออ นะ เขาบอกว่าสารผสมหรือว่า mixture เนี่ย เกิดจากสารบริสุทธิ์ลูกนะ เกิดจากสารบริสุทธิ์ รู้จักสารบริสุทธิ์แล้วนะลูกนะ แบ่งเป็นธาตุและสารประกอบเนี่ยนะ มารวมตัวกันในอัตราส่วนไม่คงที่ ไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ซึ่งสารแต่ละชนิดเนี่ยยังคงคุณสมบัติเดิมอยู่นะ เออ สารแต่ละชนิด เออ เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นสารประกอบเนี่ย มันเปลี่ยนไปจากเดิมเลย แต่อันนี้ยังคงสภาพเดิมอยู่นะคะลูกนะ คงสภาพเดิมอยู่นะ แต่สารผสมที่เกิดใหม่จะมีคุณสมบัติไม่คงที่นะ ขึ้นอยู่กับอะไรลูกนะ คุณสมบัติไม่คงที่ลูก ไม่คงที่นะ ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอะไรลูก ขึ้นอยู่กับปริมาณของสารนะ ขึ้นอยู่กับปริมาณของสารบริสุทธิ์ที่นำมาผสมกันนั่นเองนะ อ้าว ต่อมานะคะลูกนะ ซึ่งสามารถจำแนกออกเป็นสามกลุ่มดังนี้นะ สามกลุ่มดังนี้ หนึ่งก็คือสารละลาย solution นะลูก solution ก็คือสารละลาย สารละลายก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่งนะคะ ตัวถูกละลาย ตัวถูกละลายบางที่เรียกว่าตัวละลาย ก็ได้ ตัวละลายเรียกว่าอะไรลูก โซอะไรลูก solute ประกอบด้วยอันที่สองสารละลายต้องประกอบไปด้วยตัวถูกละลาย แล้วอันที่สองคือตัวทำละลายลูก ตัวทำละลาย ตัวทำละลายนะเรียกว่าโซอะไรลูก โซเวนต์นะโซเวนต์ อืมโซเวนต์ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าสารละลายเนี่ยมันคือสารผสมนะลูกนะสารผสม สารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียวลูก ที่เป็นสารเนื้อเดียวลูกที่เป็นสารเนื้อเดียว เกิดจากสารมากกว่าหนึ่งชนิดมารวมกัน เกิดจากสารมากกว่าหนึ่งชนิดลูก มารวมกัน ในอัตราส่วนไม่คงที่ลูกในอัตราส่วนไม่คงที่ลูกนะ และสารที่เกิดขึ้นลูก และสารที่เกิดขึ้น จากการผสมนี้ลูก เดี๋ยวนะจากจะแสดงสมบัติ จะแสดงสมบัติ แตกต่างไปจากสารเดิมลูกนะโอเคนะ จะแสดงสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิมนะสารละลายคือสารผสมที่เป็นสารเนื้อเดียว เป็นสารเนื้อเดียวนะลูกนะ เป็นสารเนื้อเดียว ซึ่งเกิดมากกว่า ซึ่ง ซึ่งเกิดจากสารลูก ซึ่ง ซึ่งเกิด เกิดจากสารมากกว่าหนึ่งชนิดลูก มารวมกันในอัตราส่วนไม่คงที่ ในอัตราส่วนไม่คงที่ลูกนะ ไม่คงที่ และเกิดขึ้นเป็นไงลูก จากการผสมนี้นะ สารที่เกิดขึ้นจากการผสมเนี้ยจะแสดงสมบัติไม่ต่างไปจากเดิมนะ เอ้ย แตกต่างไปจากเดิมลูกนะ แตกต่างไปจากเดิม แตกต่างไปจากเดิม โอเคนะ อย่างเช่น น้ำ ใช่ไหมลูก น้ำกับเกลือนะ น้ำถือว่าเป็นอะไรลูกนะ ตัวทำละลาย เกลือตัวถูกละลายนะ มาผสมกันในอัตราส่วนที่ไม่คงที่หรอกนะ แต่สมบัติแตกต่างไปจากเดิมเลยนะคะ อืม สารละลายทุกชนิดมีองค์ประกอบสองส่วนคือ หนึ่ง เป็นไรลูก หนึ่ง ตัวละลายหรือว่า ตัวถูกละลาย มีองค์ประกอบสองส่วนคือที่พี่เขียนไว้ให้ดูเนี่ยเขียนอีกรอบนึงลูกตัวละลาย ตัวละลายหรือตัวถูกละลายนะเรียกว่าอะไรลูกโซอะไรลูกโซลูตใช่ไหมลูกอันที่สองก็คืออะไรลูกสองก็คือตัวทำละลาย ก็คือโซอะไรลูก โซเวนต์นะคะโซเวนต์ มีปริมาณเป็นไงลูกโซเวนต์หรือตัวทำละลายเนี่ยปกติแล้วจะมีปริมาณมากกว่านะลูกนะ เนี่ยตัวเนี้ย มีปริมาณปกติแล้วจะมีปริมาณ มากกว่าตัวถูกละลายหรือว่าตัวละลาย อืม โอเคนะ ซึ่งทั้งสองส่วนจะอยู่ในสถานะใดก็ได้ โอเคไหมลูกทั้งตัวละลายตัวทำละลายเนี่ยและในชีวิตประจำวันจะสามารถ พบสารละลายได้ทั้งสามสถานะเลย นะคะมีอะไรบ้างสามสถานะเนี่ยลูกสารละลายพบได้ทั้งของแข็ง ของเหลว แล้วก็อะไรลูกแก๊สนะลูกนะเออของแข็งก็คือ S ของเหลวก็คือ L S คือ liquid L เอ่อ S คือ solid ของเหลวคือ liquid แก๊สก็คือ G ก็คือแก๊สนั่นเองนะพบได้ทั้งสามสถานะเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน